สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อากาศหนาวๆอย่างนี้ครับ 12 องศา ก็จี่หนังครับ อันนี้เป็นหนังวัวนะครับ หนังวัวเนื้อมันจะน้อยกว่าหนังควายนะฮะ จริงๆ รสชาติสู้หนังควายไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันใกล้ก็เลยเอามาย่างมาจี่นี่นะครับ ให้มันดำๆอย่างนี้นะฮะ แล้วค่อยไปทุบ นี่ตามขั้นตอนเลยนะฮะ ไฟต้องแดงๆ อย่างนี้ฮะ ต้องจี่ด้วยถ่านนะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปจะได้ทุบนะครับ มาถึงขั้นตอนการทุบครับ ก็จะเอาสีดำๆออกนะฮะ บางคนถามว่าเสี่ยงต่อมะเร็งไหม เสี่ยงครับ แต่ว่าอย่าไปกินอะไรดำๆมันนะ โอ้โห เหมือนหมูกรอบเลยฮะ เดี๋ยวนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวต้องทุบให้มันขาวเลยนะครับ เอาสีดำๆมันออกทั้งหมด พอทุบเสร็จหน้าตาเป็นยังไงนะครับ ค่อยดูครับ เรียบร้อยครับ แต่ว่าอย่างนี้ไม่ผ่านนะฮะ เพราะว่าหนังรู้สึกว่าจะยังไม่แห้งดีเท่าไหร่ นี่นะครับ ต้องเป็นหนังควายนะครับ ถ้าแนะนำบอกว่าหนังลาวนะครับ อันนี้ไม่ผ่านนะครับ เดี๋ยวตรงนี้อาจจะได้ให้หมานะครับเนี่ย เรียบร้อยนะครับ สำหรับการจี่หนังนะครับ